หลังจากบดเป็นฝุ่นแบบนี้แล้วนะครับ เป็นผงแบบนี้แล้วนะครับ ก็จะเข้าเครื่องอัดนะครับ อ่า การเข้าเครื่องอัดนะครับ ตัวปุ๋ยคอกนะครับ หรือว่าอาหารสัตว์ก็แล้วแต่นะครับ จะต้องมีความชื้นนะครับ ประมาณปั้นได้นะครับ ไม่งั้น อ่า ถ้าเป็นผงแห้งๆนะครับ แบบนี้นะครับ อย่างเนี่ยเราทดสอบกำแล้วมันไม่ติดแบบนี้นะครับ มันจะไม่เป็นก้อนนะครับ พออัดไปแล้วมันก็จะแตก แตกออกนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งเครื่องนะครับ อันนี้จะ ทำการทดสอบเครื่องก่อนนะครับ จะทำประมาณนี้ก่อนนะครับ ใช้งานครั้งแรกเช่นกันนะครับ อ่า เครื่องยนต์มีตัวเดียวนะครับ ผมก็เลยมันก็จะมาเสียเวลาถอดเข้าถอดออกนะครับ ฉะนั้นก็หลังจากการทดสอบทำคลิปเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะบดไปจนจนทั้งหมดทั้งคอกนะครับ พอบดเสร็จแล้วก็ค่อยมาเป็นเม็ดทีเดียวนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เพราะว่าใช้เวลาในการติดตั้งเครื่องยนต์ค่อนข้างยากนะครับ การใส่สายพานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเขาออกแบบมา อ่า จริงๆแล้วมันเหมาะสำหรับกับมอเตอร์นะครับ แต่เครื่องยนต์ก็ใช้ได้นะครับ เขาอ่าติดตั้งตัวนี้มาให้เผื่อกรณีที่ใคร ใช้เครื่องยนต์แบบผมนะครับ อ่า เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่อง พอดีใช้ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้คือ นะครับ เรายกระดับขึ้นมานะครับ เราต้องการอ่า ท่อนประมาณไหน เราก็ยกระดับขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับ ว่า มันออกมามันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะมีสองด้านนะครับ เอาขึ้นประมาณเท่ากันนะครับ เราต้องกะเอานะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีมาร์กไว้ให้ จะอาจจะไม่ตรงกันนะครับ เดี๋ยวอันนี้เอาออกมาก่อนนะครับ
น่าจะหากระสอบมารองเนาะ
ใช่ใช่ใช่ หยุดก่อนเดี๋ยวเอากระสอบ ตอนแรกก็คืออ่าลงไปประมาณกลางๆนะครับ จะเห็นได้ว่าท่อนค่อนข้างจะยาวนะครับ เนี่ยนะ ยาวไปนิดนึงนะครับ อันนี้คือปรับปรับขึ้นมาเกือบสุดนะครับ ท่อนก็ประมาณนี้นะครับ อ่าก็จะมีที่หักก่อน บ้างนะครับ เพราะว่ามัน ความชื้นอาจจะได้ไม่ ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ ทีนี้ผมจะผมปรับ ขึ้นสุดเลยนะครับ ปรับสุดเลย เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้คนละกองนะครับ เดี๋ยวแยกไว้ นี่อันนี้เกือบสุด อันนี้คือ อ่าเกือบล่างสุด ทีนี้ปรับขึ้นสุดสูงสุดนะครับ ก็อันนี้คือปรับตัวตัดนะครับตัวตัดเข้าสุดนะครับก็จะได้มาประมาณนี้นะครับผมว่ากำลังพอดีนะครับกรณีเป็นปุ๋ยนะนะครับหรือว่าอาหารสัตว์ก็น่าจะประมาณนี้กำลังดีนะครับกำลังสวยปุ๋ยก็หวานง่ายนะครับเหมาะเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการลดต้นทุนในการทำการเกษตรนะครับใครที่มีขี้วัวขี้ควายอยู่แล้วนะครับไม่ได้ไปหาซื้อเขานะครับสำหรับใครที่ต้องการปุ๋ยนะครับไปใส่สวนใส่นานะครับอยากใส่แบบอยากทำแบบอัดเม็ดหรือไม่มีก็ได้นะครับเพราะว่าหรือใครบอกว่ามันเปลืองต้นทุนนะครับสะดวกในการตักเป็นขี้ไปเอ่อเป็นฝุ่นเป็นอะไรไปใส่สวนเลยก็ได้นะครับก็ไม่ต้องซื้อพวกนี้นะครับก็ลดต้นทุนได้ยิ่งลดต้นทุนได้เยอะนะครับแต่สำหรับผมนะครับผมคือสาเหตุที่จะอัดนี่ก็คือให้คนงานเขาเอาไปใส่ยางพารานะครับถ้าให้เขาตักไปแบบนี้นะครับตักในคอกแบบนี้เขาไม่สะดวกนะครับก็เลยต้องอัดเม็ดให้เขานะครับเขาจะได้ง่ายนะครับพออัดเม็ดแล้วเขาก็นำไปหว่านเหมือนปุ๋ยคอกเลยนะครับเหมือนปุ๋ยชีวภาพอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะสะดวกในการทำงานนะครับหรือแม้กระทั่งเวลาเอาไปใส่นาก็ตามนะครับผมนำไปใส่นาก็เอาไปหว่านใส่กระสอบไปแล้วก็ใส่ถังใบเล็กๆแล้วก็หว่านได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับการรีวิวเครื่องอ่า บด ปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็อัดเม็ดปุ๋ยคอกนะครับ เจ้าสองเครื่องนี้นะครับ อ่าผมซื้อมาในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน เขาลดให้สามร้อยนะครับส่งฟรีนะครับ เดี๋ยวลิงก์สั่งก็เดี๋ยวจะ ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวจะบดตัวนี้ให้มันเสร็จ นะครับไม่อยากให้มันค้างเครื่องไว้นะครับโอเคครับ